คุณพ่อยืมเงินผมไปแล้วก็บอกวันนั้นวันนี้จะมาใช้แล้วก็ไม่เคยใช้พระรอซูลจึงสั่งลูกบอกว่าไปตามคุณพ่อไปเชิญคุณพ่อคุณคุณพ่อของท่านมาพบกับเราหน่อยสิญิบรอีลได้ลงมาจากฟากฟ้าและบอกว่ายามุฮัมมัด อัลลอฮ์ฝากสลามถึงท่าน และเมื่อพ่อของเขาได้มาพบท่านแล้วจงให้เขาบอกระบายความในใจออกมาให้ท่านได้ยินว่าเขารู้สึกอย่างไร กับความเป็นพ่อที่มีต่อลูกและลูกมาทวงเงินเขา องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ตรัสย้ำเตือนพวกเราเอาไว้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลอิสรา อายะที่ยี่สิบเจ็ดความว่า วะกัฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮ์ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ อิมมายับลุกันนะอินดะกัลอินดัลกิบรอะฮัดฮุมาเอากิลาฮุมา วะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน วะลาตันฮรฮุมา วะกุลละฮุมากอลันกะรีมา ซึ่งพอที่เราจะจับใจความได้ว่า องค์อภิบาลของเจ้า ได้มีข้อบัญญัติให้แก่พวกเจ้าว่า พวกเจ้าจะต้องไม่เคารพสิ่งอื่นใดมาเป็นผู้เป็นเจ้า นอกจากพระองค์เท่านั้น และพวกเจ้าจะต้องปฏิบัติสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของเจ้า และถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใด หรือทั้งสองจากบิดามารดาของเจ้า บรรลุเข้าสู่วัยชรา พวกเจ้าจงอย่าพูดกับท่านทั้งสอง ด้วยการข่มขู่ตะคอกหรือตำหนิติเตียนอันแสดงออกถึงความรำคาญเบื่อหน่าย ที่ต้องคอยเฝ้าดูแลท่าน และอย่าได้ขับไล่ท่านผลักไล่ไสส่งท่านออกไปจากการดูแล หรือทำให้ท่านต้องเสียใจ น้อยใจ แต่จงพูดกับท่านทั้งสองด้วยคำพูดที่สุภาพอ่อนโยนที่สุดอันแสดงออกถึงสิ่งที่ท่านนั้นเคารพยกย่องท่านอย่างจริงจัง ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรักครับ มนุษย์เราทุกคนนั้น ตั้งแต่คลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาเพื่อลืมตาดูโลก เราทุกคนล้วนมีตำแหน่งหน้าที่ติดตัวกันมาตั้งแต่เกิด และมันเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่เราต้องทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดสุดความสามารถของเรา นั่นคือตำแหน่งของความเป็นลูก ซึ่งเราต้องถูกทดสอบในวันกิยามะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งสิ่งที่เราได้ทำลงไป พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้ทรงเน้นย้ำเอาไว้เสมอว่า ชีวิตของเรานั้น จะได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความโกรธเกรี้ยวของพระองค์ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ทำสิ่งนี้อย่างดีหรือไม่ ซึ่งผลตอบแทนดังกล่าว เราจะได้เห็นผลลัพธ์มันอย่างเร็ว ไม่ใช่ตอบแทนไว้ไปรอในเรื่องโลกหน้าอาคิเราะห์เท่านั้น แต่เราจะให้เห็นให้ทุกคนได้เห็นตั้งแต่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เป็นต้นไป ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้ทรงย้ำเตือนกับซอฮาบะห์ของพระองค์เสมอๆครับว่า พวกท่านจะได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในสวงสวรรค์หรือต้องลงไปตรากตรำต้องไปได้รับความลำบากอย่างแสนสาหัสในขุมนรก ก็ขึ้นอยู่กับการที่ท่านปฏิบัติต่อบิดามารดาบุพการีของท่าน ว่าเป็นอย่างไร ก็ถึงขนาดที่ว่า ชายคนหนึ่ง ได้ขอเข้าพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่ออพยพออกจากการข่มเหงทำร้ายของบรรดามุชริกีนมักกะฮ์ แต่การอพยพของเขาได้อพยพไปในสภาพที่บิดามารดาของเขานั้นต้องร้องไห้ เสียใจอยู่เบื้องหลัง เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทราบข่าว ท่านรอซูลจึงสั่งเขาว่าจงรีบกลับไป กลับไปพบบิดามารดาของท่านก่อน แล้วค่อยกลับมาออกมาอีกครั้งหนึ่ง จงทำให้ท่านทั้งสองนั้นยิ้มได้มีความสุขใจได้ เหมือนกับที่ท่านทำให้ท่านต้องเคยร้องไห้มาก่อน นี่ขนาดอพยพนะ แล้วก็บิดามารดาเสียใจร้องไห้ท่านเขากลับไปกลับไปทำให้บิดามารดานั้นดีใจให้ได้ก่อนเหมือนกับที่เราเคยทำให้ท่านเสียใจร้องไห้เพราะมันเป็นผลลัพธ์ที่อันตรายเหลือเกิน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสย้ำเตือนทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ท่านแก่ชรา จงอย่าทอดทิ้งท่าน จงอย่าแสดงความไม่พอใจเบื่อหน่ายรำคาญท่าน เพราะในขณะนั้น ชีวิตของท่านนั้นเหมือนกับท่านกำลังหวนกลับอยู่ในสภาพของวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เรากลับไปดูแลท่านเสมือนหนึ่งเมื่อครั้งที่เราเคยเป็นเด็กที่ท่านโอบอุ้มดูแลเราห่วงใยเรามาตลอดชั่วชีวิตของท่าน ไม่แปลกเลยครับที่ว่าพ่อแม่ด้วยจะรวยจะจนลำบากขนาดไหนก็ตาม ด้วยความรักที่มีต่อลูกๆทุกคน แม้ท่านจะมีลูกทั้งสิบคน ท่านจะคอยเลี้ยงดูอุ้มชูเราให้เติบใหญ่มีอนาคตที่สดใส เป็นใหญ่เป็นโตได้ในอนาคตข้างหน้า ด้วยความรักด้วยความทุ่มเทที่อยากที่มีอย่างมากมายเต็มหัวใจของท่านทีเดียว แต่มันน่าแปลกพอถึงเวลาที่ท่านแก่ชราที่ลูกๆทั้งสิบคนต้องคอยดูแลท่าน แต่ลูกทั้งสิบคนกลับไม่ทำหน้าที่กับเกี่ยงงอนกันเองห้างเอกผลนั่นสารพัดนั่นสารพัดนี่จนในที่สุดคุณพ่อคุณแม่บุพการีต้องอำลาจากไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยไม่มีลูกสักคนหนึ่งคอยดูแล เรื่องแบบนี้ทำให้เราได้เห็นในสังคมของอาคิรซะมานบ่อยครั้งมากครั้งเหลือเกิน ภาพที่เราเห็นจนบ่อยครั้งจนชินตา ลูกๆทุกคนตั้งแต่เด็กๆเด็กเล็กเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงวัยหนุ่มวัยสาวแล้วก็ตาม พอลูกไม่สบาย จะเห็นคุณพ่อคุณแม่เมื่อจะลำบากขนาดไหนยากจนขนาดไหนหรือว่ามีงานทำใหญ่โตขนาดไหนคุณพ่อคุณแม่จะต้องพาไปรักษาให้ยิ่งถึงเวลากลางคืนลูกไม่สบาย พ่อแม่ก็ยิ่งไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเพราะต้องห่วงใยรักลูกห่วงใยลูกอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าหากจะต้องพาลูกไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปพบแพทย์ เราจะเห็นภาพของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะยังไงจะต้องอุ้มลูกพาลูกไปอยู่ตลอดเวลา ลูกไม่ต้องเคยต้องไปคนเดียวเลยแม้ขณะที่บางครั้งลูกก็อยู่ถึงวัยที่ว่าเขาสามารถไปได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไป แต่พ่อแม่ด้วยความรักด้วยความกังวลด้วยความห่วงใยก็ยังพาพาลูก ไปรักษาพยาบาลให้ถึงที่สุดแต่เมื่อถึงคราวที่คุณพ่อคุณแม่แก่ชราล่ะ พอท่านต้องการไปพบแพทย์ท่านไม่สบาย เราจะเห็นภาพที่คุณพ่อคุณแม่ต้องกระเสือกกระสน ไปหาหมอหาแพทย์ที่โรงพยาบาลแต่เพียงลำพังคนเดียวหรืออย่างมากก็มีคนรับใช้คอยไป แต่ลูกๆทั้งสิบคนนั้นมัวแต่เกี่ยงงอนกันมัวแต่อ้างนั่นอ้างนี่ไม่มีใครได้อยู่ดูแลคุณแม่อย่างจริงๆจังๆเหมือนอย่างที่ท่านเคยเอ็นดูเลี้ยงดูชุ่มดูของเรามาตลอดเวลา อย่าลืมสิครับว่าสิทธิและหน้าที่ตำแหน่งของความเป็นลูกนั้น เราจะโยนสิทธิอันนี้หน้าที่ของเรานี้ไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกก็ไม่ได้ มันเป็นของเราโดยเฉพาะที่เราจะโยนอันนี้ไปให้คนนั้นคนนี้ไปให้คนใช้ที่หน้าที่จะจ้างเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนหน้าที่ที่เราเป็นเป็นลูกต้องดูพ่อแม่ของเราด้วยตัวของเราเอง ที่สำคัญ สิทธิ์ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นบุพการีนั้น ท่านมีอำนาจและมีสิทธิ์เหนือตัวของเราที่ศาสนาเอาไว้ให้อย่างมากมากเหลือเกิน อย่าลืมนะครับว่าเราอันนี้เราโยนไปให้คนอื่นไม่ได้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยพูดถึงสิทธิ อำนาจทั้งหมด สิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหมด ในตัวของเรานั้น เราจะเอาอะไรไม่ได้เลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกคนที่เป็นลูกนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นลูกและได้มาหาพบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ช่วยทวงเงินให้หน่อยนะครับ คุณพ่อผมยืมเงินผมไปแล้วและยังไม่เคยที่จะใช้เลย คุณพ่อยืมเงินผมไปแล้วก็บอกวันนั้นวันนี้จะมาใช้แล้วก็ไม่เคยใช้สักทีหนึ่งยังไม่ยอมใช้เลย คุณท่านรอซูลจึงสั่งลูกบอกว่าไปตามคุณพ่อไปเชิญคุณพ่อคุณคุณพ่อของท่านมาพบกับเราหน่อยสิ ขณะที่ลูก ไปเรียกคุณพ่อมาให้ท่านรอซูลนั้นจะได้ไกล่เกลี่ยว่าทำไมถึงไม่คืนเงินลูก ญิบรอีลได้ลงมาจากฟากฟ้าและบอกว่ายามุฮัมมัด อัลลอฮ์ฝากสลามถึงท่าน และเมื่อพ่อของเขาได้มาพบท่านแล้วจงให้เขาบอกระบายความในใจออกมาให้ท่านได้ยินว่าเขารู้สึกอย่างไร กับความเป็นพ่อที่มีต่อลูกและลูกมาทวงเงินเขา เมื่อคุณพ่อได้มาอยู่ต่อหน้าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อระบายสิ่งที่อยู่ในหัวใจให้ฟังซึ่งก็บอกได้ว่าสิ่งนี้ไม่เคยพูดให้ใครสักคนหนึ่ง ได้รับฟังที่เขาน้อยใจเสียใจ มีแต่ท่านเท่านั้นแหละที่ท่านจะพูด พอคุณพ่อพูดเสร็จเท่านั้นเอง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดึงกระชากคอเสื้อของคนที่เป็นลูกเข้ามาหาพระองค์และบอกว่าจงรู้เอาไว้เถิดว่า ชีวิตของเจ้าทั้งชีวิตเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เจ้าหามาได้ที่เจ้าครอบครองอยู่จริงๆแล้วมันเป็นของพ่อของเจ้าที่มีสิทธิ์เต็มแล้วทั้งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่เงินจำนวนนั้นลูกเป็นคนหามาเอง แต่ท่านนบีบอกนี่คืออำนาจคือสิทธิ์ของคนที่เป็นพ่อท่านนบีกระชากคอเสื้อลูกออกมาทั้งที่บอกให้นบีทวงเงินให้หน่อยว่าพ่อไม่ยอมคืนท่านนบีกระชากคอเสื้อลูกเข้ามาบอกว่าจงรู้เอาไว้เถิดว่าชีวิตของเจ้าทั้งชีวิต ทรัพย์สินเงินทองทุกบาททุกตังค์ที่เจ้ามีอยู่ครอบครองอยู่เป็นของบิดาของเจ้าเป็นของพ่อของเจ้า นี่คือสิทธิ์ ของความเป็นพ่อที่ศาสนาให้เอาไว้อย่างมากมายเหลือเกิน สิทธิของบิดามารดาบุพการีนั้น เราเป็นหน้าที่ที่เราต้องยอมรับและก็เชื่อฟังปฏิบัติตามทุกประการ หากท่านไม่พอใจสิ่งใดเราก็ต้องทำสิ่งนั้นหากสิ่งที่ท่านไม่ต้องการท่านไม่ปรารถนามันไม่เป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาก็อนุญาตก็สิ่งนั้นเราต้องปฏิบัติตามเชื่อฟังท่าน นี่คือสิทธิหน้าที่ของที่เราในฐานะที่เป็นลูกทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหนเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอวิงวอนแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงได้ทรงโปรดดลบันดาลให้เราทุกคนนั้นเป็นลูกที่ซอเลห์ เป็นลูกที่ซอเลฮะห์เป็นคนที่ดีของบิดามารดาและมีโอกาสจะเข้าสวรรค์พร้อมๆกันพร้อมกันกับในครอบครัวขออย่าขาดตกหล่นเลยแม้ใครเพียงสักคนเดียวในหมู่ของพวกเรา ถ้าหากเราคิดว่าเรายังทำหน้าที่ของเราได้บกพร่องจงพยายามหาเวลาไปหาบิดามารดาของท่านเถอะอย่างน้อยที่สุดดุอาที่ดีที่สุดดุอาที่ที่จะอัฟดอนประเสริฐที่สุดดุอาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่บุพการีขอให้กับลูกของเขาเพราะเป็นดุอาที่อัลลอฮ์จะทรงรับ และสำหรับเราสองเราขอดุอาให้ดีที่สุดขอให้แก่คนที่เป็นบิดามารดาที่ดีที่สุดนั่นก็คือดุอาที่กล่าวว่าอัลลอฮุมะฆฟิรลีซุนูบีวะลิวาลิดัยะวะรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอฆีรอโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้กับบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของเราด้วยเถิด ได้โปรดเมตตาท่านทั้งสองดุจเดียวที่ท่านเคยเอ็นดูเลี้ยงดูพวกเรานะในขณะที่เรายังเยาว์อยู่เถิดขออัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเราอภัยโทษให้กับบิดามารดาของเราเป็นสิ่งที่ปรากฏในอัลกุรอานและเป็นสิ่งที่สุนนะให้ทำให้ดีที่สุดถือว่าเป็นดุอาที่ดีที่สุดและเป็นดุอาเปิดฟากฟ้าที่อัลลอฮ์จะรับดุอาสิ่งต่อไปที่เราขอจากพระองค์